สวัสดีครับตอนนี้ก็พาลูกค้าทุกท่านครับมาดูรถบรรทุกตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งการเปิดตัวไปนะครับผมก็จริงๆตอนนี้อยากจะบอกว่ายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่1กรกฎาคมนะครับผมก็คันนี้เป็นคันที่จอดอยู่ก็คือรถบรรทุก isuzu King of Truck Euro 5 Max ครับผมก็ภายใต้คอนเซ็ปต์ของรถบรรทุกที่ ออกมาตามมาตรฐานของทางที่ทางตรีเพชรมีการผลิตและจำหน่ายขึ้นมานะครับก็คันข้างหลังนี้เป็นตัว FTR 240 แรงม้านะครับก็สิ่งที่จะแตกต่างจากตัวเก่าที่มีก็คือสติกเกอร์ของคำว่า 240 แรงม้านั้นจะไม่มีจะหายไปนะครับแล้วก็จะมีคำว่าตัว Euro 5 Max เพิ่มขึ้นมาจะเห็นด้านหน้าฝั่งด้านโน้นนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าตัวไฟของตัวรถบรรทุก FTR คันนี้จะมีการเปลี่ยนไฟเหมือนรุ่นของตัว FRR ครับผมก็ยังเป็นคอนเซปต์เดิมก็คือยังเป็นไฟแบบ multi-reflector เหมือนเดิมนะครับผมกระจังหน้าก็ยังเป็นกระจังหน้าสีเทา ด้านเขาเรียกเป็นบริเวณด้านหน้าก็ยังเป็นสีขาวสติกเกอร์เรื่องของตัว Teletech ยังมีให้เหมือนเดิมครับผมสำหรับรถที่ติดตั้งระบบ Teletech มาจากโรงงานนะครับก็โดยภาพรวมก็จะเห็นคำว่า FTR Euro 5 Max ติดบริเวณฝั่งด้านนี้นะครับผมก็โดยภาพรวมก็ตรีเพชรจะเน้นเรื่องของตัวความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนี่คือคอนเซปต์หลักของตัวรถ Euro 5 ของรถบรรทุก FTR 240 แรงม้านะครับ ครับก็ถ้าดูด้านหน้าของตัวรถนะครับก็จะติดตั้งเรื่องของตัวนี้คือเป็นตัวกล่องที่สำหรับรูดชาร์จของรถที่ติดตั้งระบบ Teletech มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ภายในคอนโซลของตัวรถก็จะเป็นลักษณะเช่นเดิมครับมีเรื่องของตัววิทยุเรื่องของตัวการปรับแอร์เรื่องของตัว AC แล้วก็ระดับของแอร์ให้ตามปกตินะครับเราฝั่งด้านนี้ก็จะสามารถที่จะวาง เครื่องดื่มแก้วน้ำสำหรับพี่ๆนักขับได้นะครับ ก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าปรับในส่วนของเฉพาะตัวเครื่องยนต์หลักๆเท่านั้นเองครับผมแต่ก็อยากจะให้ลูกค้าได้มาทดลองขับว่ารถตัวใหม่ของตัว Euro 5 ของ isuzu ตัว FTR จะเป็นยังไงบ้างนะครับแรงม้ายังเท่าเดิมนะครับอยู่ที่240แรงม้าเหมือนเดิมนะครับข้างบนบริเวณก็เดี๋ยวให้ตากล้องแพนขึ้นไปดูนะครับก็ ตรงนี้ไฟก็ยังเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นตัวนี้ให้เหมือนเดิม ทางด้านนี้นะครับผมนี่ก็ทางนี้ปกติเลยนะครับก็เป็นตัว FTR 240 แรงม้านะครับ ก็อดใจเราอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองขับรถบรรทุก Euro 5 Max ครับผมของตัวรถ isuzu นะครับว่าสมรรถนะของตัวรถจะเป็นยังไงบ้างแล้วจะมารีวิวให้กับลูกค้าที่ติดตามช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของเราอยู่ได้ติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็เรียกได้ว่าวันนี้ได้ความรู้ดีแล้วก็ประสบการณ์จากการที่ได้มารับข้อมูลของรถบรรทุก Euro 5 Max ครับผมก็เดี๋ยวรอวันที่ 1 กรกฎาคมจะมีการเปิดตัวรถนะครับ ไปชมว่ารถบรรทุก Euro 5 แต่ละรุ่นจะมีสมรรถนะของตัวรถเป็นไงบ้าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมรถบรรทุกอีซูซุป้ายแดงพี่แกงโนหนึ่งนะครับขอบคุณครับ